สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาทุกคนไปชิมขนมนะคะโตเกียวเนยนมเจ้าแรกเจ้าดังของเมืองไทยที่ทำมาตั้งแต่เจ้าแรกนะคะ ที่ดังมาทำมานานนมแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่เมืองกาญจนบุรีนะคะ หน้าโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคะ ซึ่ง เราได้ไปเดินตลาดโต้รุ่งนะคะ กินข้าวในช่วง เย็นนะคะ ก็เห็นสะดุดร้านร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งคนก็เยอะมากนะคะ ซึ่งคิวเขาจะยาวมากนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำแบบเยอะมากๆนะคะ แล้วก็สั่ง คนละหลายถุงด้วยเนาะอันนี้ก็คือคิวจะยาวแต่เขาก็บอกว่าห้ามเร่งนะคะ เพราะว่าถ้าเร่งก็จะไม่อร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคน
เชิญค่ะ
ASMR ไหม
คุณพิมพ์ไม่ลองมั้งอ่ะ กลัวอะไร โอ๊ย
ดูสภาพไอ้จ่ากันเถอะ
ชิมให้ดูด้วย
ไม่เหมือนนะ เหมือนบ้านเราเลยไม่อร่อย
ชิมไปทั้งอันเลย อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
แป๊บนึงถามว่าอะไรนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ รอเรียกคิวรบกวนรอหน้าร้านนะคะ ทางนี้ไม่